อ่าก็สวัสดีนะครับ เมื่อกี้ก็ให้คิดไปแล้วนะครับสามนาทีนะครับ ว่ารูปนี้นะครับจะจนยังไงนะครับ หรือว่าจะเสมอกันนะครับ เอ๊ะมันจนได้หรือเปล่า ผมเฉลยเลยนะครับ ว่ารูปนี้นะครับ จนได้มากกว่าหนึ่งแบบนะครับ ที่ผมรู้ก็มีที่ผมรู้เองผมก็รู้ประมาณสองแบบนะครับ แต่อาจจะมีมากกว่านั้นนะครับ อันนี้ผมไม่ได้คิดเองเหมือนเดิมนะครับกลรูปนี้เป็นกลโบราณของ รุ่นบรรพบุรุษเราเล่นไว้นะครับ ปู่รุ่นปู่ย่าตายายเราเล่นไว้นะครับ ผมจะเฉลยเลยนะครับ กลนี้ผมก็หลอกกินน้ำได้หลายหลายแก้วในกลเดียวเหมือนกันนะครับ หลายขวดในกลเดียวนะครับ อย่างเช่นผมก็จะบอกว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆเราไปตั้งนะครับ ก็ไปตั้งเสร็จแล้วบอกว่าเอางี้แล้วกัน ผมเดิน ผมเดินดำคุณชนะผมได้ไหม อ่ะพอเขาเดินอะไรไปนะครับ เราก็ตามไปต่อ นะครับ ตามไปต่ออย่างเดียวนะครับเขากินไม่ได้นะครับ เขากินเมื่อไหร่อัดทันทีนะครับเนี่ยเขาเดินอะไรเราก็ตามไปต่ออย่างเดียวนะครับ อ่า จนเขาบอกโอเคยอมครับเขาชนะเราไม่ได้ครับ อ่าเขาโอเคเขายอมนะครับ เขาชนะเราไม่ได้เขาก็ยอมนะครับ เราก็ได้กินน้ำหนึ่งขวดละ คราวนี้พอครั้งที่สองปุ๊บเราบอกเอางี้ไหม ผมเดินขาวบ้างผมต่อคุณเสมอเป็นแพ้ เอาไหม อ่า เขาก็บอกเอ้ยเออน่าสนใจแฮะต่อเหมือนแพ้ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูรูปชนะเลยนะครับ รูปชนะนะครับเดินขาวเดินได้สองตานะครับที่ผมรู้นะครับอาจจะมีมากกว่านั้นแต่ว่าผมรู้แค่สองสองตำแหน่งนะครับคือ ขอไข่หนึ่งนะครับ หรือ ยอหญิงหนึ่งนะครับ มาสองตานี้ชนะได้หมดเลยนะครับ ผมขอเป็นขอไข่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆมันเหมือนกันมันแค่ซ้ายหรือขวาแค่นั้นเองนะครับจริงๆที่เหลือเหมือนกันหมดนะครับ ผมมาขอไข่หนึ่งนะครับ <coughs> ขอโทษครับ ก็แต้มนี้ดำ ก็ต้องตามมาต่อนะครับตามมาต่อ ขาวนะครับ เลือกยกม้ามาที่นี่นะครับคอควายสี่นะครับ เพื่อเตรียมที่จะเตรียมที่จะลุกจนนะครับ ที่งองูหกนะครับ ดำมีแต้มเดียวนะครับที่จะแก้ได้คือต้องเดินเรือมานะครับ มาลุกที่จอจานสามนะครับ ขาวเอาม้ากินไม่ได้นะครับจะเป็นตาอับ ขาวหนีมาตานี้ งองูหก ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับถ้าหนีมางองูหกปุ๊บเนี่ย ดำเอาเรือกินเนี่ยดำแพ้นะครับ ดำเอาเรือกินนี่ดำแพ้นะครับขาวมาคล้องอย่างนี้ดำดำเป็นรองหนึ่งแพ้เลยนะครับ ฉะนั้น แต่ว่าถ้าดำไม่กินนะครับดำมาลุกแต้มนี้นะครับแสบมากนะครับลุกแต้มนี้ไม่กินนี่เสมอหมดเลยนะครับ ถ้าหนีออกมาเนี่ยกินมาเรียบๆอย่างนี้คือเสมอแล้วนะครับ ฉะนั้นขาวต้องหนีให้ถูกนะครับ ลุกแต้มนี้ปุ๊บ อ่ะเริ่มใหม่นะครับ อ่ะมาขอไข่หนึ่งนะครับ เอาเรือมากันไว้ เอาม้ากลับมานะครับที่คอควายสี่เพื่อตีลุกที่งองูหกนะครับ ดำต้องกลับมาลุกนะครับ ขุนต้องหนีให้ถูกนะครับหนีไปแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับต้องหนีมาแบบนี้เลยนะครับ หนีมาที่ งองูห้าเลยนะครับ พอหนีมางูห้างองูห้าปุ๊บเนี่ยดำ เลือกแค่สองช้อยคือเอาขุนกินกับเอาเรือกิน ถ้าเอาขุนกินนะครับ เรือจะโดนม้ากินฟรีนะครับ เลือกออกไหมครับ ถ้าเลือกที่จะหนีขุนออกมา ขาวจะเดินเบี้ยกลับมาคราวนี้จะเป็นรูปไล่พอดีคำนะครับคือจนแน่นอนนะครับ รูปนี้จะเป็นรูปไล่ที่แบบพอดีคำนะครับ ขาวเออเรือจึงตัดสินใจที่เอาเรือกินนะครับเพราะเรือกำลังโดนม้าไล่อยู่ พอเรือกินแต้มนี้นะครับขาวก็บังคับนะครับยกม้ามานะครับ ที่จอจานห้านี่ก็คือบังคับดำหมดเหมือนกันนะครับ บังคับหมด ดำจะเดินไปแต้มไหน ถ้าเดินมาแต้มนี้ถ้าเดินขุนถ้าเลือกเดินขุน ก็จะโดนลุกคาด ถ้าเลือกเดินขุนมาอีกข้างหนึ่ง ก็จะโดนลุกคาด ก็เลยเดินขุนไม่ได้นะครับ ต้องเดินเรือเดินเรือไปแต้มไหน เดินเรือแต้มไหนดีเดินเรือไปแต้มนี้นะครับ มาเริ่มเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลย กอไก่เจ็ดนะครับ ก็จะโดนขุนอ่าก็จะโดนขาวเรือตีลุก บังคับให้ขุนขึ้นตรงๆนะครับตาเดียวนะครับจอจานเจ็ด แล้วขาวตีลุกกินเรือ <coughs> แสดงว่าตานี้ไม่ใช่นะครับไม่ดี ขาวไอ้ดำจะเรือไปทางไหนนะครับ ถ้ามาขอไข่ เจ็ด ก็จะโดนเรือกินฟรีแสดงว่าผิดนะครับ ถ้ามาขอควายเจ็ดแต้มนี้ดีนะครับเดี๋ยวค่อยมาบอกกันว่ายังไงนะครับ ถ้ามาลุกนี่ลุกที่งองูไม่ได้นะครับโดนกินโดนม้ากิน ถ้ามาตรงนี้นะครับจอชิงก็โดนม้ากิน มาแต้มนี้ ก็ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจครับแต้มนี้ แล้วก็แต้มนี้นะครับไม่ได้นะครับจะโดนลุกกินเรือฟรี นี่นะครับ ลุกกินเรือฟรีแสดงว่าไม่ได้นะครับฉะนั้นดูแต้มที่น่าสนใจสองแต้มที่ผมบอกไว้นะครับคือตำแหน่งนี้นะครับ คอควายเจ็ด พอมาคอควายเจ็ดปุ๊บ ขาวก็จะเอาขุนขึ้นไปตรงๆนะครับ ที่งองูห้าเพื่อทำการลุกจนที่ขอไข่แปดนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่า ดำติดตรงนี้นะครับ ติดมาอย่างนี้นะครับ ขาวจะลุกนะครับ ดำต้องปิด แล้วขาวก็จะลุกนะครับ ได้กินเรือฟรี อย่างนี้ก็จะได้กินเรือฟรีก็ชนะแน่นอนปากกระดานนะครับ ขาวขึ้นมาตรงๆปุ๊บ ถ้าดำเอาเรือลงไปนะครับ <coughs> เอาเรือลงไป ขาวก็จะโยนเรือมาฝั่งนี้นะครับยอหญิงหนึ่งนะครับ เพื่อทำการลุกที่ ยอหญิงเจ็ดจนนะครับเอ้ยยอหญิงขอโทษทียอหญิงแปดจนนะครับ จากนั้นขาวก็ตีลุกได้หนึ่งทีเออดำตีลุกโอ้วันนี้พูดผิดพูดถูกหมดเลยครับ ดำตีลุกได้หนึ่งทีนะครับ ขาวขยับมาไม่มีทางแก้นะครับ ถ้ายืดเรือก็จะโดนตีลูกจนต้องเดินขุน ก็จะตีลูกกินเรืออีก ก็แพ้อยู่ดีนะครับ อ่ะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเดินเรือมาตานี้นะครับ ก็จะโดนแต้มนี้นะครับโดนแต้มนี้ แพ้หมดนะครับ ถ้าเราเดินเรือมาทางนี้นะครับน่าสนใจเหมือนกัน ก็เหมือนเดิมครับขุน เข้าไปตำแหน่งเดิมครับ ตำแหน่งเดิมเลย ดำเดินมาตานี้ไม่ได้นะครับโดนตีลูกจน ดำจะเดินอะไรครับ ถ้าดำขยับขุนมาตานี้ก็โดนตีลูกจนอีกนะครับ ฉะนั้นดำต้องเดินเรือนะครับ เดินเรือไปไหนครับ เดินเรือมานี่ ก็โดนม้ากิน ก็เดินเรือลงไป ก็โดนตีลูกจนเพราะมันติดจนอยู่นะครับ ฉะนั้น ดำก็ไม่รู้จะเดินไปไหนนะครับมันติดตาจนอยู่ เดินมาลุกม้าก็กินอีก ติดตาจนหมดเลยนะครับ เดินขุนขยับมา ปึ้ง ก็โดนลุกจนอีก ผมว่าไม่รู้จะเดินไปไหนนะครับ แก้ไม่ได้นะครับแพ้หมดนะครับ แพ้หมดเลยนะครับไม่เห็นตาแก้เลยนะครับ ฉะนั้นเกียร์รูปนี้ครับถือว่า จนหมดนะครับขยับมาตานี้นะครับ ดำมาต่อ ขาวกลับมาตีลูกจนนะครับ ดำมาตีลูกขาวทิ้งครับ <coughs> ถ้าจะให้ ไม่เข้าแต้มอะไรเลยแบบว่าไม่เข้ารูปเลยก็ก็เดินออกมาเฉยๆครับแต่ว่าก็แพ้ปลายกระดานอยู่ดีอย่างนี้ก็คือแพ้ปลายกระดาน แต่พอไปกินแล้วเนี่ยมันเข้ารูปครับมันเข้ารูปสวยงาม ปึ้ง ตำแหน่งนี้ ไม่มีทางแก้นะครับพอเข้าตำแหน่งนี้ปุ๊บอย่างที่ผมบอกไล่ทีละตาเลยเมื่อกี้ ไม่รอดสักตานะครับก็มีตานี้ดีที่สุดนะครับ มีตานี้ดีที่สุด ก็ติดเข้ามา ก็ต้องปิดนะครับ ลงไปก่อนพอลงมาปุ๊บก็ยืดมานี่ก็แพ้หมดแล้วไม่มีตาแก้นะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเอาเรือมาทางนี้ แต่อันนี้ผมให้ให้เพื่อนๆนะครับสมาชิกไปคิดเป็นการบ้านเองนะครับว่าจะชนะได้ยังไงนะครับ เพราะว่ามันชนะเหมือนกันนะครับทรงเดียวกันหมดเลยนะครับ ไปลองไปไล่ลองไปไล่ดูเองนะจะได้ใช้ความคิดสนุกๆนะครับ แล้วก็เผื่อมีวิธีอื่นนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับผมว่าน่าจะมีอีกวิธีอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ลองลองลองเล่นลองคิดกันดูนะครับสนุกสนุกนะครับเกมนี้เป็นของเก่าโบราณที่ บรรพบุรุษเรานะครับนักหมากรุกรุ่นเก่าๆปู่ย่าตายายเราได้เล่นไว้ให้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ รูปนี้รูปจนที่น่าสนใจชื่อคนว่าหลายแง่หลายมุมนะครับ สวยมากๆนะครับคนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีนะครับ